สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ Channel ลองดูซี่ by Pacho Channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับ Series และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาด รวมไปถึงการอัปเดตแวดวง Series เรื่องใหม่ที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ค่ะ วันนี้มาพบกับ Series เรื่องใหม่ประจำเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องที่หนึ่งกันดีกว่าค่ะ เดือนนี้คือเดือนแห่งความสุข เตรียมตัวส่งท้ายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เข้าสู่ปีใหม่ สองพันยี่สิบสอง เลยเปิดด้วยเรื่องราวความรักและชีวิตอันแสนว้าวุ่นของคนวัยหนุ่มสาว โดยในเรื่องนี้ได้นักแสดงหนุ่มเชอูชิก ที่เคยฝากฝีไม้ลายมือทางการแสดงมาแล้วในภาพยนตร์สุดโด่งดังอย่างเรื่อง พาราไซต์ชนชั้นปรสิต มารับบทเป็นพระเอกของเรื่อง นอกจากนี้ยังมีนักแสดงหนุ่มคิมซองชอล มาช่วยเสริมให้เนื้อเรื่องมีความเข้มข้นน่าสนใจไปอีกค่ะ ใครที่กำลังรอผลงานชิ้นใหม่ของสองหนุ่มนี้อยู่ห้ามพลาดนะคะ ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรแนวไหนนั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ Let's see Series เรื่องนี้มีชื่อว่า Our Beloved Summer ร้อนนั้นเรารักกัน แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้และเยาวชนค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เป็นเรื่องราวความรักครั้งแรกที่เคยเกิดขึ้นกับชายหนุ่มและหญิงสาวสองคน ในวัยมัธยมปลาย ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกในการใช้ชีวิตทั้งเรื่องของการเรียน มิตรภาพ ความรัก ซึ่งในที่นี้จะกล่าวถึงช่วงชีวิตของพระเอกกับนางเอกค่ะ ทั้งคู่นั้นเป็นรักแรกของกันและกัน จนมาถึงวันหนึ่งมีรักก็ต้องมีการเลิกลาโดยถึงขั้นพูดประโยคที่ทำร้ายจิตใจกันอย่างแรงว่ามันเป็นช่วงเวลาที่แย่ที่สุด เราอย่าได้มาพบเจอกันอีกเลย ในระหว่างที่พวกเขาคบกันนั้นได้ถ่ายทำวิดีโอสารคดีไว้หนึ่งชิ้น เวลาได้เดินทางผ่านมาถึง สิบ ปี ปัจจุบันพระเอกมีอาชีพเป็นนักวาดภาพอิสระ ส่วนนางเอกเป็นหัวหน้าทีมประชาสัมพันธ์ชื่อดัง อยู่มาวันหนึ่งวิดีโอสารคดีที่พวกเขาเคยถ่ายทำกันไว้ในอดีตกลับโด่งดังและได้รับความนิยมขึ้นมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ จนทำให้พระเอกและนางเอกต้องกลับมาพบเจอกันอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้วยสถานการณ์อันแสนยุ่งเหยิงและอึดอัดภายในจิตใจได้ก่อตัวขึ้นมา มันจะส่งผลให้ทั้งคู่เป็นอย่างไร พวกเขาจะกลับมารักกันได้อีกไหม เราไปรับชมได้ในจาก Series เลยค่ะ สำหรับนักแสดงนำของ Series เรื่องนี้นะคะ คนที่หนึ่งค่ะ เชอูชิก รับบทพระเอกของเรื่อง นักวาดภาพประกอบอิสระที่เคยมีบาดแผลจากความรักครั้งแรกในช่วงวัยมัธยมปลาย ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง The Package ในปี สองพันสิบเจ็ด ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เขาเป็นหนึ่งในนักแสดงสมทบของเรื่อง ร่วมแสดงกับพระเอกรุ่นพี่ไอดอลหนุ่มชองยงฮวา หนึ่งในสมาชิกวง ซี เอ็น Blue นางเอกสาวอียุนฮี นักแสดงหนุ่มยุนพัก และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไกด์สาวชาวเกาหลีที่คอยนำเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวที่ซื้อแพ็กเกจทัวร์ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เธอต้องดูแลนั้น แต่ละคนมีเรื่องราวบาดแผลในจิตใจติดตัวกันมาคนละเรื่อง โดยจุดประสงค์การมาเที่ยวในครั้งนี้คือการเยียวยาจิตใจ เธอจึงเป็นเหมือนตัวเชื่อมและตัวช่วยหนึ่งให้กับนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีกลุ่มนี้ค่ะ คนที่สองค่ะ คิมดามี รับบทนางเอกของเรื่อง หัวหน้าทีมประชาสัมพันธ์สาวชื่อดังที่เคยมีเรื่องราวแสนเจ็บปวดกับรักครั้งแรกในช่วงวัยมัธยม ซึ่งในตอนนี้ต้องมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้เธอต้องกลับไปพบกับเขาอีกครั้งในรอบ สิบ ปีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือ Series เรื่อง Itaewon Class ในปี สองพันยี่สิบ ผลงาน Series เรื่องล่าสุด เธอรับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีพักซอจุน นักแสดงสาวควอนนารา นักแสดงรุ่นพี่ยูแจมยอง นักแสดงหนุ่มอันโบฮยอน และนักแสดงสมทบอีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสู้และดิ้นรนของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในชีวิต โดยตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะแก้แค้นคนที่ทำให้ชีวิตของเขานั้นย่ำแย่ ผ่านการทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหาร ให้มีชื่อเสียง โด่งดัง โค่นคู่แข่งในตลาดอย่างศัตรูให้ได้ เขาไม่เคยย่อท้อหรือยอมแพ้ให้กับอุปสรรคใดๆก็ตามที่มาขวางกั้น แต่สำหรับในเรื่องของความรักแล้วนั้นเขาไม่เก่งเอาซะเลยค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สามค่ะ คิมซองชอล รับบทเพื่อนสนิทของพระเอก เขาเป็นผู้กำกับในการถ่ายวิดีโอสารคดีของพระเอกกับนางเอก โดยเขาคอยสังเกตสิ่งต่างๆผ่านหลังเลนส์กล้อง สิบ ปีต่อมาผลงานชิ้นนี้ของเขากลับโด่งดังขึ้นอย่างไม่คาดคิด จึงเป็นเหตุให้พระเอกกับนางเอกต้องกลับมาพบเจอกันอีกครั้ง หลังจากที่เลิกลากันไป ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ Series เรื่อง วินเซนโซ ทนายมาเฟีย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาเป็นดารารับเชิญในเรื่อง รับบทเป็น ซี อี โอ ของธนาคารชินกวาง ร่วมแสดงกับพระเอกแถวหน้าของวงการบันเทิงเกาหลีซงจุงกีนางเอกสาวชอนยอบิน แท็กชอน ทู พี เอ็ม และนักแสดงสมทบมากฝีมืออีกหลายท่าน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทนายความคนหนึ่งที่ถูกรับเลี้ยงดูโดยครอบครัวมาเฟียชาวอิตาลี เขามีวิธีการตามสืบคดีหาเบาะแสโดยใช้วิถีแห่งมาเฟียในการฟาดฟันกับเหล่าศัตรู โดยเขากลับมาที่ประเทศเกาหลีเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้สำเร็จก่อนที่จะออกจากที่นี่ไปอีกครั้ง แต่แล้วโชคชะตาก็ทำให้เขานั้นต้องมาเป็นคู่หูกับทนายความสาวคนหนึ่ง ที่เธอกำลังต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มีแต่เรื่องราวทุจริต และการแก้แค้นให้กับพ่อของเธอ หลังจากที่เขาได้เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมของ Series เรื่องนี้ เดี๋ยวป้าจะแปะลิงก์คลิปแนะนำ Series ไว้ให้ด้านบนนะคะ สามารถกดเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ คนที่สี่ค่ะ โนจองอึย รับบทไอดอลสาวตัวท็อปของวงการบันเทิงเกาหลีคนหนึ่งที่สนใจเกี่ยวกับงานศิลปะของพระเอก จนเธอนั้นอยากที่จะรู้จักตัวตนของเขาให้มากยิ่งขึ้นค่ะ Series เรื่องนี้รีเมคมาจากเว็บตูนในชื่อเดียวกัน มีพล็อตเรื่องเกี่ยวกับความรักครั้งแรกของวัยหนุ่มสาวอีกแล้วค่ะ ถือว่าเป็นพล็อตคลาสสิกที่แท้จริง หยิบมาทำกี่ครั้งก็สร้างความประทับใจได้ทุกครั้ง เพราะมันคือประสบการณ์ร่วมที่เราทุกคนนั้นแทบจะเคยผ่านกันมาแล้ว มีทั้งสุขสมหวัง ผิดหวังค่ะ มันเลยทำให้เราคนดูอินได้ง่ายๆเลย โดยจะพาเราไปร่วมซึมซับบรรยากาศช่วงวัยมัธยมปลายกันอีกครั้งหนึ่ง Series เรื่องนี้ยังเป็นผลงาน comeback ของพระเอกหนุ่มเชอูชิกในรอบ สาม ปีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเป็นผลงาน Series เรื่องที่สองของนางเอกสาวคิมดามีที่ได้รับบทนางเอกของเรื่องอีกด้วย ซึ่งเชอูชิกกับคิมดามีเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วจากผลงานทางภาพยนตร์เรื่อง The Witch Part วัน The Subversion ในปี สองพันสิบแปด นี่คือเหตุผลที่ทำให้พระเอกของเราตอบรับงานชิ้นนี้โดยทันที เพราะเขานั้นอยากที่จะกลับมาร่วมงานกับเธออีกครั้ง อีกทั้งยังเป็นผลงานทางจอแก้วเรื่องแรกที่ทั้งคู่แสดงด้วยกัน กับบทนำทั้งพระเอกและนางเอกค่ะ โดยทั้งคู่จะเผยเสน่ห์และมุมมองใหม่ๆถ่ายทอดออกมาให้แฟนๆได้ดูเราจะได้เห็นฝีมือทางการแสดงของพวกเขาก้าวขึ้นไปอีกขั้น เรื่องเคมีความเข้ากัน ความจิ้น ความฟินไม่ต้องห่วงค่ะ รับรองได้ว่าหน้าหนาวนี้จะร้อนระอุไปกับเคมีของพวกเขาทั้งสองคนอย่างแน่นอน ความน่าติดตามอีกข้อหนึ่งก็คือ เราจะมารอดูการคลี่คลายของปมที่ทางพล็อตเรื่องสร้างไว้ ว่าจะมีจุดหักมุมแบบใดบ้าง แล้วนางเอกกับพระเอกจะกลับมารักกันใหม่ได้ไหม อย่างไร จากในตอนนั้นการตัดสินใจยังมีวุฒิภาวะของความเป็นเด็กอยู่ อาจจะไม่ได้คิดกันถี่ถ้วนแต่เมื่อทั้งคู่กลับมาพบกันอีกครั้งที่มีวุฒิภาวะสูงขึ้น โตขึ้น มีหน้าที่การทำงานแล้ว เหตุและผลจากในอดีตอาจจะดูเล็กน้อยไปเลยก็ได้ค่ะ เรามาคอยลุ้นกันนะคะว่าสุดท้ายแล้วความรักของคู่นี้จะกลับมาลงเอยกันได้อีกครั้งหรือไม่ ไปติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์และอังคารทางช่อง SBS On Air อี พี หนึ่ง ในวันที่ หก ธันวาคมที่จะถึงนี้ มีทั้งสิ้น สิบหก อี พี ต่อจากเรื่อง Lover of the Red Sky และสามารถรับชมได้ทางแอปพลิเคชัน Netflix ค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ อี พี นี้แล้วนะคะ ถ้าดู Series จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรร Series ดีๆส่งถึงมือคุณและอัปเดตซีรี่ย์เกาหลีใหม่ๆให้ทุกคนไม่ตกเทรนด์ ป้าฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Series อยากจะแชร์จะบอกต่อมาเม้นคุยกันกับป้าใต้ล่างได้เลยค่ะ วันนี้ป้าขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ